เอาเอา อืมอืมอืม แกล้งอีกแล้วแกล้งแล้ว
อะไร อะไรบ้าจี้เหรอบ้าจี้เหรอบ้าจี้เหรอ
แกล้งเอาไม่บ้าจี้เลยนี่
อะไรไหนบอกไม่บ้าจี้ไงไหนบอกไม่บ้าจี้ไง
อะไรอะไร ไม่บ้าไม่บ้าไงไม่ได้บ้า
โอ้ย คิดถึงเขาเปล่า
คิดถึงสิ
อ้าวพี่คิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีกุ๊ก
พี่คิมคะกุ๊กต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่ช่วยดูแลธามในระหว่างที่กุ๊กทำเลวกับเขาอะค่ะ แต่หลังจากนี้ไปอะจะไม่มีแบบนั้นอีกแล้วค่ะ
หมายความว่ายังไงเหรอกุ๊ก
กุ๊กกับธามกลับมาดีกันแล้วค่ะพี่ กุ๊กสัญญานะคะว่าจะไม่ทำให้ธามเขาเสียใจอีกอะ ถ้ามีวันนั้นอะพี่คิมจัดการกุ๊กได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ๊กขอไปดูครัวข้างหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวมานะ
ธาม คุยกันก่อนนี่มันอะไรอ่ะ
ก็ผมดีกับกุ๊กแล้วไงพี่ เอ่อ ขอบคุณพี่มากนะพี่ที่คอยช่วยดูแลผมมาตลอดในช่วงที่ผมแย่
แล้วเวลาที่พี่แย่ล่ะธาม ธามจะทิ้งพี่ไปอย่างนี้เหรอ
พี่คิมพี่เป็นอะไรเนี่ย
ธามทำอย่างนี้กับพี่ได้ยังไงอ่ะ แล้วคืนนั้นมันไม่มีอะไรเลยเหรอ
พี่พี่คิมพี่ใจเย็นก่อนนะพี่
ธามไม่รู้สึกอะไรกับมันเลยสักนิดเหรอ
พี่คิมพี่ใจเย็นก่อนนะพี่ ใจเย็นก่อนนะพี่ความเป็นพี่น้องระหว่างเรามันก็ยังเหมือนเดิมนะพี่ ผมก็ยังให้ความเคารพพี่ในฐานะพี่ที่ดีเสมอและมันก็จะเป็นแบบนั้นตลอดไป
แต่พี่รักธามนะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ ผมรักกุ๊ก
ธามลืมมันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ พี่ไม่ลืมนะธาม ที่พี่ทำไปเพราะพี่รู้สึกกับมันจริงๆนะ
ช่างมันเถอะพี่วันนั้นผมเมามากอะพี่แล้วผมก็จำอะไรแทบไม่ได้เลยด้วยอะ
จะบอกว่าธามไม่ได้ตั้งใจเหรอ
มันก็แค่พลาดนะพี่ลืมไปเถอะนะ ผมเองก็อยากลืมเหมือนกัน